เอาสีพื้นมาปิดด้านล่างแบบนี้ จะพิมพ์ตัวหนังสือเข้าไปเพื่อให้ตัวหนังสือมันชัดเจน แต่ไม่เอาสีดำหรอครับ ตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้ครับ
CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ เพิ่มบวกเข้าไปครับ ผมเลือกคลิปที่ผมจะนำมาตัดต่อนะครับ ผมเลือกคลิปนี้ครับ นะครับ จึงเข้าไปครับ เพิ่มสร้างวิดีโอตรงนี้ครับ สร้างมาแล้วนะครับ ก่อนอื่นผมขอตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปก่อนนะครับ จิ้มตรงส่วนนี้นะครับ มาที่เครื่องมือแบ่งฉากนะครับ ลบส่วนหน้าออกไปครับ ลบครับ ผมขอลบส่วนท้ายออกด้วยเหมือนกันครับ ลบส่วนเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้น่าจะได้ เฮ้ย เอาตรงนี้ดีกว่าครับ ผมขอเอาตรงนี้นะครับ ปันจิมปันเจอดีครับ แบ่งฉากครับ ลบส่วนหน้าออกครับ ไม่อยากให้มือเราขยับเนาะ อยากให้ตัวนิ่งๆครับ หลังจากนี้นะครับ ผมขอตัดส่วนท้ายออกนิดนึง หดเอาเลยครับ ปื้ดอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเพิ่มสีน้ำเงินเข้ามานะครับ เพื่อที่จะทำบาร์ตัวหนังสือนะครับ คลิกเข้าไปที่เพิ่มตรงนี้นะครับ มาที่สต็อกวิดีโอนะครับ นี่จึงเข้าไปตรงนี้นะครับ เป็น วิดีโอที่ CapCut ให้เราใช้นะครับ มาที่พื้นหลังครับ จิ้มเข้าไปครับ หาสีน้ำเงินกันแล้วกัน สีอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการนะ ผมขอเลือกเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน จิ้มมาที่สีน้ำเงินนะครับ ผมเพิ่มมาหนึ่งอันครับ เป็นคลิปแนวตั้งอยู่แล้วนะ จับลงมาข้างล่างครับ ด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนเลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อน จิ้มเข้าไปครับ เจ้าตัวคลิปสีน้ำเงินก็ลงมาข้างล่างแบบนี้ จับเลื่อนมาด้านซ้ายเลยครับ กดแช่ครับ เออเลื่อนมาให้ทับกับคลิปของเราแบบนี้นะครับ แล้วจิ้มที่คลิปสีน้ำเงินด้านล่างนะครับ มาที่เครื่องมือ mask เลยครับ เลื่อนเลื่อนหาเลยครับ mask อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ ผมก็ใช้ตัวนี้ง่ายๆเลยครับ ตัวแบ่งฉากจิ้มเข้าไปครับ โอ้ มันสลับกันแบบนี้ มาจิ้มตรงนี้ครับ กลับด้านได้นะครับ จึงเข้าไปครับ กลับแล้วเห็นไหมครับ ปรับให้อยู่ระยะสักขนาดนี้ เพิ่มความฟุ้งสักหน่อยครับ ให้มันดูฟุ้งๆหน่อย นี่ตรงนี้ อ่า ได้แล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยครับ จิ้มถูกเข้าไปครับ ขอเพิ่มความยาวเจ้าตัวสีตัวนี้บาร์ด้านล่างนิดหนึ่งนะครับ แล้วจะพิมพ์ตัวหนังสือครับ ไม่ยากครับ back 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 กลับมา หาเครื่องมือที่เขียนว่าข้อความครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ มาที่เพิ่มข้อความตรงนี้เลยครับ จิ้มจึงเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ครับ ตรงที่เขียนว่าป้อนข้อความนะครับ ผมก็พิมพ์เข้าไปครับ อาจารย์เปียกครับ พิมพ์ได้ง่ายๆเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ สามารถจะย่อขยายปรับขนาดปรับพื้นที่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมโอเคแล้ว ผมจิ้มมาที่ตรงนี้ครับ ถึงเข้าไปปั๊บ เสร็จแล้วเราสามารถจะแก้ไขข้อความได้นะครับ จิ้มมาที่ข้อความตรงนี้ สามารถจะแก้ไขแบบแก้ไขนู่นนี่นั่นได้หมดนะครับ แต่ผมขอมาเล่นกับแอนิเมชันก็แล้วกันครับ ตรงนี้ครับ จึงครับ ทำแค่นี้พอครับ ผมอยากให้ตัวหนังสือค่อยๆพิมพ์ออกมาครับ แบบนี้ ตึ๊ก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  อันเดียวด้านล่างนี่ปรับความยาวนะครับ ตึ๊ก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 นะครับ กี่วิกี่วิ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ผมโอเคแล้ว ผมติ๊กถูก ติ๊กถูกไปอย่างนี้ ก็จะได้ตัวหนังสือมาทับที่คลิปของเราแบบนี้นะครับ ถ้าเราพอใจเราก็ Export ไปใช้งานได้เลยครับ
ติดขัดเรื่องการตัดต่อการถ่ายคลิปคิดคอนเทนต์พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ มีคำถามมีปัญหาก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดนะครับ โดยเฉพาะถ้าไม่มั่นใจในการที่จะซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไมโครโฟน ขาตั้งกล้องไฟชนิดต่างๆ เครื่องไม้เครื่องมือไม้กิมบอลต่างๆเนี่ยก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ